สวัสดีครับ มาแนะนำการใช้รถ MG3 เบื้องต้นอีกครั้งครับ อันนี้มาจากคำถามในขับบุ๊กครับว่า เอ๊ะ ทำไมกุญแจสตาร์ทถึงบิดไม่ได้นะครับ มาดูครับว่ามันบิดไม่ได้ ดูนะครับ ขยับกึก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 ไม่ได้ เอ๊ะ ทำไงครับ ขยับไม่ได้ วิธีแก้ครับง่ายๆครับ ขยับพวงมาลัยนิดนึงครับ นะครับ แล้วก็บิดใหม่ บิดได้แล้วครับ เห็นไหมครับ บิดได้แล้วนะครับ ไฟติดนะครับ นี้ลองดูว่าทำไมมันถึงขยับไม่ได้นะครับ เนื่องจากพอเราดับรถแล้วใช่ไหมครับ ดับรถเสร็จแล้วเราไปขยับพวงมาลัยนะครับ ให้มันก็แก๊กก็แก๊ก นะครับ เมื่อกุญแจออกแล้วเห็นไหมพอเราขยับปั๊บมันจะดังแก๊กพวงมาลัยจะล็อกครับ นี่พอเราเสียบกุญแจเข้าไปใหม่เพื่อที่จะสตาร์ทนะครับ ทีนี้บิดไม่ได้ครับ สุดแล้วผมไม่กล้าบิดแรงกลัวหัก <laughs> นะครับ บิดไม่ได้ทีงานง่ายๆคือขยับพวงมาลัยนิดนึงเมื่อเสียบกุญแจแล้วนะครับ ขยับนิดนึงแล้วลองอันนี้ใหม่ครับ สตาร์ทใหม่ ถ้าไม่ได้ลองขยับอย่างนี้ผมปกติผมจะใช้2มือนะครับ อันนี้ได้มือเดียว ผมขออนุญาตใช้2มือครับ ผมขยับแล้วนะครับ แล้วก็บิดกุญแจพอดี ไฟสถานะติด เรียบร้อยครับ แล้วก็สตาร์ทรถได้เลย อย่าเบรกด้วยนะครับ เวลาสตาร์ทรถอย่าลืม ครับผม อันนี้ก็ เบื้องต้นง่ายๆครับ ว่าทำไม เสียบกุญแจแล้วถึงบิดไม่ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ